สงสัยตอนนี้เติมของเติมเงินเติมคนเตรียมพร้อมยกสามแล้วล่ะค่ะ เพราะดูอาการของรัฐบาลเขมรตอนนี้ส่งตัวแทนออกมาขู่ไทยฟ่อฟ่อจะผลักดันประชาชนกลับเข้าพื้นที่เดิมก่อนสู้รบไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้น พูดง่ายๆก็คือเหมือนจะให้การรบ ยี่สิบ วันที่ผ่านมาเป็นโมฆะแถมตอนนี้กระทรวงกลาโหมสั่งประกาศห้ามเด็ดขาดไม่ให้เผยแพร่ความเคลื่อนไหวของทหารอีกด้วยแม้เหตุการณ์แบบนี้มันคุ้นจริงๆค่ะเหมือนก่อนเกิดการปะทะรอบสองอย่างไงอย่างนั้นโดยเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศแชร์ภาพของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาพร้อมระบุข้อความว่าหยุดยิงจริงหรือไม่เพจกระทรวงกลาโหมกัมพูชาโพสต์เตือนงดถ่ายภาพทางทหารหนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบหกรวมทั้งสื่อและเพจต่างๆของกัมพูชาต่างก็พากันแชร์บทความนี้หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะเช่นมาแนวนี้มันคงไม่หยุดแน่ๆไอ้สองพ่อลูกมันลงหลังเสือไม่ได้แล้วรอบนี้ต้องถึงตัวไอ้ตัวพ่อมันเพราะมันไม่ใช่ผู้นำประเทศส่วนลูกมันที่เป็นผู้นำถ้าไม่เอาไอ้หุ่นลงมันก็ขนคนมารบจนหมดประเทศ ใครไว้ใจพวกเขมรนี่ก็โง่เต็มทีแล้วกี่ครั้งแล้วที่มันลอบกัดเราต้องเอาให้สิ้นสภาพจริงๆงดเจรจาทุกกรณี แล้วก็เป็นไปอย่างที่ใครหลายคนคิดเอาไว้จริงๆค่ะว่าไอ้ช่วงหยุดยิงนี่แหละเขมรมันจะเติมทั้งอาวุธและกำลังพลเข้าสู่พื้นที่หน้าแนวซึ่งมันก็ทำจริงๆค่ะโดยกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาภาพรวมสถานการณ์ประจำวันที่หนึ่งมกราคมหกเก้าโดยทั่วไปยังไม่เกิดการปะทะด้วยอาวุธหรือเผชิญหน้าโดยตรงแต่ฝ่ายตรงข้ามยังคงเสริมกำลังและเตรียมความพร้อมเชิงยุทธการอย่างต่อเนื่องชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ช่องบกและช่องอานม้าไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวสำคัญชายแดนจังหวัดศรีสะเกษพื้นที่ช่องสำแต่โดนตวนภูผีสัตโสมพนมประสิทธิ์ช่องตาเท่าพบการเสริมกำลังของฝ่ายตรงข้ามเพื่อเพิ่มความพร้อมในพื้นที่ยุทธศาสตร์ พื้นที่ปราสาทพระวิหารผาหมออีแดงห้วยตามาเรียไม่พบการปะทะแต่ยังมีการจัดกำลังเตรียมพร้อม พื้นที่ภูมะเขือช่องโดนอาวพลานยาวพลานหินแปดก้อนพบการส่งกำลังบำรุงและการบิน ยู เอ วี ตรวจการของฝ่ายตรงข้าม ชายแดนจังหวัดสุรินทร์พื้นที่ช่องจอมช่องเปลือช่องระยีปราสาทคณาปราสาทตาควายช่องกลางและปราสาทตาเมืองทมไม่พบความเคลื่อนไหวสำคัญพื้นที่ปราสาทตาควายยังคงตรึงกำลังตามปกติจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่ช่องสายตะกูไม่มีความเคลื่อนไหวสำคัญเหตุการณ์สำคัญในพื้นที่ส่วนหลังฝ่ายตรงข้ามมีการปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธีรองรับการส่งกำลังบำรุงโดยเฉพาะเส้นทางมุ่งสู่เนินเจ็ดสี่ห้าและยอดโดม ด้านเพจอาเซียนมองไทยได้โพสต์ด้วยว่าลุงเพนยังไม่จบนะครับสงสัยอยากมีรอบสามนายเพนโบนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในฐานะตัวแทนและโฆษกรัฐบาลกัมพูชากล่าวว่าการกระทำของฝ่ายไทยเช่นการวางตู้คอนเทนเนอร์การวางรั้วลวดหนามและการชักธงชาติไทยขึ้นเสาเป็นการละเมิดข้อตกลงในการแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาไทยหลังกองทัพไทยโจมตีทหารกัมพูชาเมื่อช่วงบ่ายของวันที่สองมกราคมสองพันยี่สิบหกเพนโบนากล่าวว่าแถลงการร่วมเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันยี่สิบห้าได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องและกัมพูชาขอย้ำจุดยืนที่มั่นคงในการเคารพและปฏิบัติตามเนื้อหาของแถลงการร่วมนี้เนื่องจากกัมพูชาไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆของเส้นเขตแดนที่เกิดจากการใช้กำลังการกระทำบางอย่างของฝ่ายไทยเช่นการวางตู้คอนเทนเนอร์การวางรั้วลวดหนามและการชักธงชาติขึ้นเสาปักธงเป็นการละเมิดข้อตกลงที่ได้บรรลุไว้ในอดีตโฆษกของรัฐบาลกัมพูชาขอย้ำว่ากัมพูชาไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆของเส้นเขตแดนที่เกิดจากการใช้กำลังผลลัพธ์หลักสามประการที่กัมพูชาและไทยบรรลุในแถลงการร่วมของการประชุมพิเศษครั้งที่สามของคณะกรรมการเขตแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า คือการหยุดยิงทันที การปล่อยตัวทหารกัมพูชา สิบแปด นาย และการส่งผู้ลี้ภัยกลับคืนสู่บ้านของตนขณะที่เพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศยังโพสต์ด้วยว่ากัมพูชาไม่ยอมรับการแก้ไขเส้นเขตแดนกัมพูชาไทยใดๆที่เกิดจากการใช้กำลังทั้งสิ้นหลังมีการเผยแพร่ภาพบนสื่อสังคมออนไลน์ว่ากองกำลังของไทยได้ทำการขึงลวดหนามวางตู้คอนเทนเนอร์และรุกล้ำเข้ามาในดินแดนของกัมพูชาในบางจุดตามแนวชายแดนที่ยังมีข้อพิพาทอยู่เพนโบนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและโฆษกรัฐบาลกัมพูชาแถลงเมื่อเช้าวันที่สองมกราคมสองพันยี่สิบหก
ไงเหม็น แน่มากนะมันอยู่ที่กูอะ สแกมเมอร์เหรอ นี่ครับสแกมเมอร์ นี่มันหัวหน้าเขา